อะไรนะ
ทำไมถึงสนใจ
อืม
เออที่จะแบบจะอาชีพทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ ชอบที่เราชอบงานเนี้ยในตัวงานที่เราเราทำอย่างเงี้ยความชอบคืออะไร
ความชอบในการทำคอนเทนต์เหรอ
ใช่ใช่เราต้องหลงเสน่ห์อะไรบางอย่างในการทำ
ตอนแรกอะเอาจริงๆจูน ทำเริ่มทำช่องเพราะว่า
อืม
เริ่มมาจากดูดวงแล้วกันมี passion ในการดูดวงเริ่มจุดเริ่มต้นก่อนดูดวงเลยคือ เป็นคนเคยให้คำปรึกษาคนในทวิตเตอร์
อืม
เออแล้วก็ถ้าปรึกษาตอนนั้นมันไม่ได้เงินอะมันแค่ปรึกษาแบบเออว่างแล้วก็ก็เลยรับปรึกษาได้คุยกับคน แล้วก็ทีเนี้ยพอมาจับอ่านไพ่ได้เคยได้ไพ่มาสำรับหนึ่ง ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากลองเปิดว่ะเพราะว่ามันก็ได้เงินด้วยใช่ป่ะได้ปรึกษาได้คุยกับคนมันก็ตอบโจทย์ตรงเนี้ย ก็เลยเริ่มมาทำคลิปเปิดไพ่ใน TikTok พอทำไปเรื่อยๆก็ก็มีคนดูแล้วก็แบบมีลูกค้าดูดวงสนใจอะไรเงี้ย แล้วคนอ่ะจะมาคุยกับจูนเรื่องความรักเยอะเหมือนความชอบมันเปลี่ยนก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับพวกความรัก แต่เป็นคลิปเล่าเรื่องที่เริ่มทำมันจะเป็นคลิปพวกสายมูอ่ะคู่กรรมอะไรพวกนั้นแล้ว feedback มันดีดีมากก็เลยขยายต่อมาเป็นเรื่องแบบความรักจิตวิทยาซึ่งเป็นความชอบ ลึกๆอยู่แล้วแต่เพิ่งเอามาทำและยอดมันดีก็เลยทำมาเรื่อยๆเลย แล้วก็ ของ YouTube ก็เริ่มอยาก เหมือน YouTube มันเปิดรายได้ได้ใช่ปะล่ะก็เลยเออเริ่มอยากลองทำ YouTube เออจนก็เลยมาทำก็ถ่าย vlog ตอนแรกก็ vlog บ้างรีวิวบ้างเหมือนยังหาจับทางตัวเองไม่ถูก แต่รู้สึกว่าเออไหน ไหนมันยอดมันน้อยอ่ะก็เลยลองมาทำคลิปพูด หน้ากล้องเออก็ยอดมันก็ดีขึ้นนึกออกป่ะในคลิป short ก็เลยลองทำมาเรื่อยๆนั่นแหละ
แล้วอย่างอื่น
ก็ยังเปิดรายได้ไม่ได้เราแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ได้พวกเงินหลักๆอ่ะก็ดูดวง แล้วก็พวกคน donate มาบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกงานรีวิว
เห็นเขาว่าอะไรนะ กดไลค์ได้หัวใจได้แบบ feel เหมือนได้อะไรอ่ะ
ออนไลฟ์ใน TikTok
ได้ อ่าคนนั้นคือกลับมาเป็นรายได้ให้เรา
พวกดอกไม้ ใช่
ซึ่งคนที่จะให้เราคือเขาต้องไปซื้อมาเหมือนกันปะ
ใช่เขาต้องไปซื้อซื้อดอกไม้แล้วก็ให้ของขวัญเรา
อืม
มันจะซื้อเป็นเหรียญ
เขาก็ของขวัญใช่ใช่อ่ะ
ใช่ของขวัญอันนั้นจูนก็ได้เหมือนกัน
อืมอืม
แต่ไม่ใช่สายไลฟ์สด ตอนเนี้ยก็เลยจะมาเน้นทำ YouTube เป็นหลัก ซึ่งคลิปยาวเนี่ยจะเพิ่งเริ่มทำตอนเนี้ยก็คือปกติอะทำแต่ว่าอย่างที่บอกว่า stuck กับงานประจำคิดว่าแบบ เออมันมีงานประจำอยู่แล้วบางทีก็แบบหาข้ออ้างให้ตัวเองแหละว่าเหนื่อยแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยปั้นช่องก็ได้แบบปั้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เออแต่แต่ตอนเนี้ยก็คือแบบ มาทำมากขึ้นแล้วกันแล้วก็หาแนวตัวเองหาช่องหาพัฒนาการพูดอะไรตัวเองอย่างเงี้ยมากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยจูนก็ติดด้วยว่าแบบเอ้ยทำไมช่องทำคลิปแล้วมันไม่ค่อย mass เลยว่ามันติดอะไร ก็เลยไปถามคนหลายๆคนเขาบอกว่าบางทีจัดแสงดีๆไหมแต่งหน้าดีๆเพราะพวกเนี้ยมันมีผลหมดเลยแล้วก็การพูดจูนเป็นคนที่บางทีพูดเสียงเบาพูดไม่ชัดมันคือความแบบไม่มั่นใจในใจนั่นแหละอืมที่มันแสดงออกไปแบบนั้นอ่ะ ก็เลยปรับใหม่พูดให้มัน flow ขึ้นเหมือนเหมือนคุยกับเพื่อนมากขึ้นบางทีจะแบบติดสคริปต์เกินไปอ่ะมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ธรรมชาติเนาะปะแต่เมื่อกี้ที่เจ๊เห็นแล้วมันดูธรรมชาติก็คือหนูพูดปล่อยฟรีไปเลยอ่ะ
ตัดไหมอารมณ์
แต่แต่ถ้าบางทีรู้สึกว่าเออพูดมาแล้วมันกำลัง flow อ่ะก็ก็พูดไปเลยเหมือนคุยกับเพื่อนเราก็ไม่ได้มานั่งคิดป่าว่าแบบ เอ้ยเราจะต้องพูดแบบ ต้องพูดเป็นตามสคริปต์เป๊ะๆอ่ะบางทีเราก็พูดงงบ้างแต่ถ้าให้เธอเข้าใจมันก็ฟังลื่นประมาณนั้นอ่ะ
เขาอย่างงานอีก
งานรีวิวแรกที่จูนได้อะเป็นงาน barter ก็คือหัวหน้าเก่าจูนอะเขาทักมาว่าแบบเอออยากให้ช่วยรีวิวใน Lemon Egg แต่ว่าก็รีวิวช่องทางอื่นก็ได้ก็คือเป็นฟรีสไตล์จูนเลยอะเออก็เลยได้ทำพอลองทำเสร็จแล้วก็ได้มาอีกงานรีวิวหนึ่งก็คือไปหาตามกลุ่ม แต่ budget มันก็ไม่ได้เยอะนอกปะแต่ก็ทำไปก่อนเอาผลงานเพราะว่าอย่างที่บอกมัน stuck เว้ยถ้าเกิดว่าไม่ได้งานรีวิวจากลูกค้าก็จะไม่ทำคลิปรีวิว